สวัสดีครับผมวันนี้พบกับช่องสไตล์ตั้มนะผมทำมาหากินง่ายๆนะครับแบบสไตล์ตั้มนะผม หลายๆท่านนะครับที่ถามเข้ามาว่านะครับผมวันนั้นที่ผมพูดบอกว่าวิธีการคัดแยกกบนะครับทำยังไงให้เหลือจำนวนมากที่สุดนะครับผมแล้วการคัดแยกยังไงทำบ่อแบบไหนนะครับผมที่สามารถคัดแยกได้แล้วเวลาข้างในใหญ่ตัวเสมอกันแล้วก็ก็เอาจับกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับผม หลายๆท่านนะครับอาจจะเลี้ยงกบอยู่แล้วหรือว่าเป็นระดับมืออาชีพเลี้ยงเยอะๆเหมือนกันนะครับผมก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์นะครับผมแล้วให้เป็นวิทยาทานนะครับผมเพื่อให้การเกษตรหรือว่าการเลี้ยงกบเลี้ยงสัตว์น้ำต่างๆนะครับที่ผมได้ลงไปนะครับผม จะได้เป็นบุญกุศลนะครับผมหรือว่าเป็นวิทยาทานให้แก่คนอื่นนะครับผมการเลี้ยงนะครับจะได้ไม่มีการขาดทุนนะครับผมแล้วก็มันเป็นจุดมุ่งหมายของหลายๆท่านนะครับผมทำกินนะครับไม่อยากขาดทุนไม่อยากเหลือน้อยหรือกำไรน้อยนะครับผมอยากจะมีกำไรที่พอเลี้ยงครอบครัวได้นะครับผมวันนี้ต้องมาดูครับผมวิธีการคัดแยกยังไงทำบ่อยังไงที่ให้มันผ่านครับผมไปดูกันเลยครับ ครับผมนี่นะครับผมวิธีการทำบ่อนะครับผม ใช้ผ้าเขียวนะครับมุ้งเขียวหรือว่าผ้าลี่และแต่พื้นที่นะครับจะเรียกนะครับผ้ามุ้งนะครับผม กันรอบนะครับผมแล้วก็ขุดให้เหลือพื้นที่นะครับด้านข้างนะครับเพื่อจะกบลงมานะครับ แล้วเขาจะเหลือพื้นที่น้ำนะครับน้อยๆนะครับเพื่อไว้คัดกบระยะเล็กๆนะครับตอนเล็กตอนที่เขาแตกไซส์นะครับผมคัดเฉพาะตัวใหญ่นะครับผมออกมาเลย แล้วมาไว้อย่างนี้แหละครับผมนี่เลยไว้อย่างนี้เลย แล้วก็จะมีคำถามว่าเอ๊ะแล้วเวลาฝนตกเขาไม่ออกเหรอครับ ไม่ออกเหรอคะโอ้ไม่ออกแน่นอนครับเพราะว่าเรากั้นไว้รอบด้านเลยครับผม คือขุดมุ้ง ขุดกลบไว้หมดครับผม จะไม่มีมุมไหนที่จะสามารถออกได้เลยครับผม คือกั้นไว้หมดเขาจะอยู่เขาก็อยู่แค่ในบริเวณนี้ครับแล้วกบส่วนมากจะอยู่ขอบน้ำครับผมเวลากลางคืนนะครับผมก็ ถ้าใหญ่นะครับไซส์ที่เขาจะค่อนข้างตัวเสมอกันนะครับผม เราก็จับเข้ามา อ่าอย่างเช่นตัวเหลืองนี่นะครับผมเหลืองเนี่ยเหลืองตัวนี้นะครับผม เราก็สามารถเอาออกก่อนได้นะครับผมในระยะประมาณสักอาทิตย์หนึ่งครับแล้วก็เอากลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับผม เสร็จแล้วก็ไซส์พวกนี้นะครับก็ใกล้แล้วนะครับผมตอนที่ผมคัดแยกแรกๆนะครับมันจะต่างกันมากเลยเยอะเล็กเล็กกว่ากันเยอะมากเลยครับ ตอนนี้เขาก็จะค่อนข้างจะเกือบๆจะเท่าแล้วอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับสามารถเอากลับเข้าได้และข้างๆนะครับผมคัดแยกไว้รอบเลยนะครับผมเยอะมากเยอะมากรอบเลยด้านเนี้ยรอบเลยทั่วเลยครับผมเอาออกไว้ด้านนอกทั่วเลย ไม่ต้องกลัวนะครับว่าเขาจะออกไปนอก และอัตราการติดหรืออัตราการรอดนะครับของลูกออสนะครับผม มันจะเหลือเยอะมาก เหลือเยอะมากๆเลยครับเพราะว่าเราลงลูกออสอะน้อยๆแล้วอัตราการรอดสูงครับผม ส่วนมากนะครับ ถ้าเราไม่แยกเลยนะครับ ตัวใหญ่นะครับ จะไปกัดเพื่อนขานะครับ เป็นแผล หัวนี่เป็นรอยเป็นแผลหมดเลยครับผม อันนี้ครับสำคัญมากครับผมวิธีการแยกนะครับ การแยกเนี่ยสำคัญมาก บางท่านนะครับ ไม่ได้ทำบ่อแบบนี้นะครับผม ก็สามารถเอ่อไว้ในกระชังครับผม เพราะการเลี้ยงกระชังนะครับ จะโตช้ากว่าบ่อดินนะครับผม จะโตช้ากว่าบ่อดินแบบนี้นะครับ โตช้ากว่าแล้วสามารถนะครับ พักเดียวไม่นานก็สามารถย้ายกลับเข้ามาในในบ่อดินนะครับ เหมือนปกตินะครับผม สามารถย้ายกลับมาได้ครับผม ก็วิธีง่ายๆครับ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับผม แล้วก็ข้อสำคัญนะครับ จุดสำคัญเลยนะครับ ห้ามลืมกันเด็ดขาดเลยนะครับผม ในบ่อนะครับ ห้ามลงไปคัดนะครับผม ลงไปคัดหรือไปกวนนะครับผม เพื่อไม่ให้ฝุ่นหรือไม่ไม่ให้เชื้อโรคขึ้นมานะครับ ให้ใช้ไม้นะครับ ที่เป็นเอ่อที่ตักหางนกยูงนะครับผม ต่อไม้ยาวนะครับผม ค่อยๆคัดออกมาครับ กบถ้าจับกลางคืนคัดกลางคืนนะครับ เขาจะเชื่องมากนะครับผม เพราะการไซส์แตกนะครับ จะมีไม่มากนะครับ มีไม่ได้เยอะจนแบบมากมายนะครับผม มีไม่กี่ตัวนะครับผม บ่อหนึ่งอาจจะเป็นร้อยสองร้อยตัวเงี้ยครับผม ที่เอาออกมานะครับผม อย่าลงไปกวนเด็ดขาดนะครับผม อย่าลงไปในบ่อใต้ล่างตั้งใต้บ่อเด็ดขาดนะครับผม ให้พยายามใช้ไม้ยาวๆนะครับผม แล้วก็ตักออกมากลางคืนกบเลี้ยงนะครับ คำว่ากบเลี้ยงอ่ะมันเชื่องครับผม ค่อยๆตักมันก็ขึ้นมาครับผม อันนี้คือเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับผม ไม่ใช่เราอุตส่าห์ติดดีแล้วคัดแยกดีแล้ว แต่ทำไมกบเป็นโรคเยอะนะครับ อันนี้ก็คือการที่เราลงไปกวนในน้ำนะครับผม ข้อสำคัญห้ามลงนะครับผม ทำอะไรก็แล้วแต่ถึงจะมีรกขนาดไหนนะครับผม เนี่ยอย่างเงี้ยครับผมก็จะไม่ต้องไปดึงไม่ต้องไปทำอะไรมันทั้งสิ้นครับผม เดี๋ยวก็กบมันจะเลี้ยงระยะสั้นครับ แค่ สองสาม เดือนครับ เดี๋ยวก็จับแล้วครับผม เดี๋ยวก็พอเราจับทิ้งเราก็จัดการบ่อครับ เคลียร์บ่อ เคลมบ่อ ไล่ขี้โคลนออกอะไรทุกอย่างครับผม นั่นคือกระบวนการเดี๋ยวผมจะมาบอกกันอีกทีนึงนะครับผม กดติดตามไว้นะครับผม แล้วอัตราการรอดนะครับผม จะเยอะมากๆนะครับผม เยอะกว่าปกตินะครับผม แล้วแบบนี้น้ำจะเสียยากครับผม น้ำจะเสียยากมาก แต่ถึงยังไงครับ น้ำนี่ปัจจัยสำคัญนะครับผม ถ้าเปลี่ยนได้ทุกวันยิ่งดีนะครับผม เปลี่ยนได้ทุกวันยิ่งดีเลย เพราะว่ากบมันจะได้ไม่เป็นโรคครับผม นี่นะครับ ง่ายๆครับผม เห็นไหมเขาก็นั่งอยู่เงี้ยครับ เพราะสัตว์เป็น อ่า สัตว์กบนี่เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ เขาก็จะอยู่อย่างนี้แหละครับ เขาไม่ไปไหนแน่นอน และรับประกันเลยครับผม ว่าอัตราการรอดเยอะแน่นอนครับผม ยังไงก็ติดตามช่องสไตล์ตั้มไว้นะครับผม แล้วก็สอบถามใต้คอมเมนต์ได้นะครับผม ท่านที่ อ่า ที่มีผู้มีประสบการณ์นะครับ แล้วก็ท่านที่เลี้ยงเยอะๆนะครับผมมีเคล็ดลับอะไรเด็ดๆนะครับผม ก็มาบอกใต้คอมเมนต์นะครับ เป็นวิทยาทานนะครับ บอกต่อๆกันนะครับผม ช่วยๆกันนะครับผม หลายๆท่านนะครับ จะได้เลี้ยงแบบว่า ไม่ขาดทุนนะครับผม เลี้ยงแบบว่ามีกำไรแน่นอนครับผม โอเคครับผม ยังไงก็ติดตามช่องสไตล์ตั้มด้วยนะครับผม สวัสดีครับ